จักรยานด้วย เฮ้ยเร็วไปเร็วไป สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองรองเท้า Saucony Endorphin Speed 3 สีชมพูกัน ไปลอง โอ้โหชมพูทั้งรองเท้าทั้งถุงเท้า เดี๋ยวเราลอง วิ่งทำความรู้จักกับตัว Saucony Endorphin Speed 3 สักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวลองวอร์มก่อน ไปกัน ตอนนี้ครบ 2 กิโลเมตรแล้วนะครับ เราวิ่งมาประมาณเพจ530 540 นะครับ รอบขาน่าจะอยู่ประมาณสัก 170 กลางๆ feeling ตัวเนี้ย เอาที่เห็นได้ชัดเลย คือหนึ่งมันใส่กระชับเท้าดีนะ เบา เบาแล้วก็ คล่องตัว คู่นี้นะเป็นไซส์ 44 ก็ประมาณ 28 เซน แต่ความคล่องตัวความเข้ารูปเท้าเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับ Nova 3 เนี่ย ตัวนี้ชนะ มันจะไม่เทอะทะ และดูคล่องตัวดีเบา แต่ไม่ได้รู้สึก นุ่มเด้ง นุ่มเด้งเหมือน Novablast 2 โลแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปต่อ นี่เราลองวิ่งครบ 5 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ลองที่เพจประมาณ เฉลี่ย 538 ก็ วิ่ง heart rate คุมอยู่ประมาณไม่เกินโซน 2 นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะ 5 โมงนิดๆได้ละ ก็ยังมีแดด มีลมเย็นๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อน เมื่อสักครู่เราวิ่งไปแล้วนะครับ 5 กิโลเมตร กับตัว Speed 3 ตัวนี้นะครับ เป็นการวอร์มนะครับ คู่นี้วิ่งสบายวิ่งสบายเท้า ถ้าจะเปรียบเทียบเอาง่ายๆเลยกับตัวนี้ถ้าลองเทียบกับที่มีอยู่ก็คือ Nova Blast 3 ก็มันจะมี ความใกล้เคียงกันตรงเรื่องของน้ำหนัก ความเบาความเด้งนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความ มั่นคงกว่าเวลาเราลงเท้านะครับ ด้วยตัวพื้นตัวอะไรที่ดูกว้างกว่า แล้วก็ตัวดอกยางโฟมอะไรต่างๆเนี่ยออกแบบให้ดูแบบ มั่นคงกว่าเวลาลงเท้า แล้วก็ลื่นไหลลื่นไหลคือแบบจังหวะการลงเท้าจะลงส้นลงเต็มเท้า แล้วก็กลิ้งเท้าเนี่ยตัวนี้ทำได้ลื่นไหลกว่า Nova Blast 3นะครับ วันนี้จะไปเรื่อยๆไม่ได้หวือหวา Novablast 3จะออกแนวหวือหวาเด้ง นุ่มเด้งส่งนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยวิ่งเรื่อยๆ สบายๆ เบากระชับเท้า รูปทรงมันจะไม่เทอะทะมากเท่ากับตัว Novablast 3นะครับ ก็จะดูแบบ คล่องตัวกว่า ตัวโฟมก็จะหนาๆนิดนึงนะครับ upper ดี upper ระบายอากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อ ตัวนี้ถ้าพูดถึงตัว 5 กิโลเมตรแรกที่ผ่านไปตัวนี้ ถ้าคนอยากได้รองเท้าวิ่งซ้อม สบายๆ เนี่ยอย่างผมวิ่งประมาณ 540 เนี่ยตัวนี้ดีเลย ตัวนี้ดีเลยครับ ไม่กระด้างเท้า ไม่กระด้างเท้า นุ่มเด้ง นุ่มกำลังดี นุ่มกำลังดี ไม่ได้เด้งเด้งแบบ ปราดเปรียวแบบ เด้งแบบ Novablast ไม่ได้เด้งแบบนั้น แต่มีความนุ่มเด้งส่งกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อที่ความเร็ว สูงกว่านี้ เอา pace 5ไปเลย 500 2 กิโล ไป ไปครับ pace 500 2 กิโล ผ่านมา 1 กิโลเมตรแล้ว ตัวเมตรแรกก็ pace 452ครบแล้วนะครับเมื่อกี้2กิโลเมตร pace ก็ไม่เกิน pace 5เราอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ4 450 452ประมาณเนี้ยครับเมื่อกี้ได้เต้นมาช่วยวิ่ง
ครับ
<laughs> เต้นมาช่วยลากอีกนิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้สำหรับ pace ที่เร็วขึ้นอย่างเช่น pace 5เนี่ย มันก็ยังวิ่งสนุกอยู่นะไม่ยวบ มันยัง เขาเรียกว่ามัน ยังคงความ stable อยู่ตัวพื้นมันด้วยตัวพื้นมันเนี่ยแล้วมันนิ่มมันไม่กระด้างเท้า เหมือน Endorphin Pro 2 ที่เคยใส่เต้นไม่รู้เต้นเป็นป่ะ เต้นอาจจะไม่รู้สึก
ถ้ามันวิ่งแช่นานๆมันก็กระด้าง
รู้สึกใช่ไหม
ใช่พวก Saucony อ่ะ
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเพจนะมันเป็นเพจแบบไนลอนมันก็จะมีความที่ให้ตัวแบบงอได้เยอะกว่าตัวรุ่น Pro
ครับ
แต่รุ่น Pro อย่างบอกแล้วก็เอาไปแข่งเต็มที่ แต่ตัวนี้ก็เอาไว้ซ้อมได้นะครับซ้อมได้แล้วก็วิ่งเร็วได้ด้วย เมื่อกี้ลองกด pace ต่ำกว่า pace 5นี่ก็ใช้ได้อยู่ไม่กินแรง
ครับ
ไม่ยวบ
รอบขาได้
รอบขาได้เมื่อกี้ลองวิ่ง จะมีข้อได้เปรียบ Novablast นิดนึง ตรงที่ถ้า Novablast เนี่ยไปกดเยอะๆเนี่ย
มัน
จะยวบหน่อยจะแบบ
เหมือนต้องใช้แรงเค้น
แรงเค้นเยอะเพราะมันจะนุ่มเด้งนะครับตัว Novablast แต่ถ้าวิ่งโดยทั่วไปวิ่ง long run ไม่ได้เร็วจนเกินไปแบบทำความเร็วมากเนี่ยโอเคนะ Novablast ได้ ตัวนี้ก็กระชับดี กระชับกระทัดรัด นุ่มตามสไตล์ Saucony ครับถ้าคนชอบตัวความนุ่มความเบาสบายเนี่ยตัวนี้มีให้ งานเกาะพื้นตอนนี้ก็ ลาดยางก็โอเคก็ทำได้ดีอยู่แต่พื้นเปียกไม่รู้ พอได้อยู่นะครับงานเกาะใส่สบายเท้าไม่รู้สึก เจ็บอุ้งเท้า ไม่รู้สึกเจ็บตรงบริเวณฝ่าเท้า ส้นเท้าไม่รู้สึก นะครับ ไม่มีอาการเจ็บอะไร เดี๋ยวเราไปลองต่อเต้นบอกว่าเต้นขอ pace 4.5
ไปจัดไปพี่
4.5 1 กิโลนะครับเดี๋ยวไปต่อ ไป เอาอีกแล้วครับ
ข้ามเลย เฮ้ย
<laughs> เพจ4ครึ่งไม่มีจริงอีกแล้ว
เออ
เมื่อกี้เราวิ่งไปเพจ4:16มีจังหวะเสียจังหวะนิดนึง ตรงที่เด็กเยอะ แล้วก็เราก็ต้อง วิ่งสปรินต์หนีเด็ก กลายเป็นความเร็วขึ้นมานิดนึง
ยัง ยังไม่หยุดพูดอีก
<laughs>
<laughs> โอ้สุดยอดพี่ กำลังดีนะกำลังดี
ก็ ใช่ใช่
แต่ว่า วิ่งในมอมันก็จะ
ผูกพันหน่อย
อาจจะต้องมีความแบบเค้น เค้นหนีนะ
ใช่
จังหวะพื้นที่ไม่เต็ม
เนี่ยเราดูเลยข้างหลังมันมีคนเดินวิ่งอยู่แบบนี้ครับ
อืม
ก็เยอะเป็นรอบละ 2.2 กิโลเมตร ที่เขามาออกกำลังกายกัน เราก็อาศัยตรงนี้แหละเพราะมัน ไม่ต้องเลี้ยวอะไรเยอะ
ครับ
แต่คนก็จะเยอะหน่อย เมื่อกี้ก็ลองมาแล้ว เป็นไงบ้าง คู่นี้
พูดถึง Apex Beat ใช่ไหมฮะ ในความรู้สึกส่วนตัวผมนุ่มไปนิดนึง แต่ว่า ถ้า ควงรอบขาให้มันแบบ
เร็วกว่านี้
ได้จังหวะมันอ่ะ เออมันก็ไปได้นะ
เมื่อกี้เลย
มันเหมือนเราต้องมีรอบขาของมันอ่ะ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ผมชอบวิ่งประมาณไอ้คู่เนี้ยผมรู้สึกว่าเพจ6อ่ะ วิ่งไหลวิ่งสนุก แต่ถ้าเร็วมันเหมือนมันนุ่มไป
อ๋อ พอ
มันก็เลยต้องเค้น ไม่ค่อยได้รู้สึกถึง แผ่นคาร์บอน
เท่าไหร่
เดี๋ยววกมันนี่เนี่ยเอาของนี่ดีกว่า <laughs>
เฮ้ยแต่นี่เราทดสอบอะไรใช่ไหม
ใช่
ได้ไม่เป็นไรเราทดสอบ2คู่ แล้ว Speed 3เมื่อกี้ที่ลองก็ ไม่กินแรงนะไม่ยวบมาก
ครับไม่ยวบ
ส่งได้เลยอ่ะเนี่ยเพจ4กว่าๆมานี่ก็ได้เลยอ่ะทรงวิ่งก็ยังโอเคอยู่
ครับ
ที่เรามีแรง
ใช่
แค่ไหน
หรือรองเท้าเอาอยู่
ใช่รองเท้าเอาอยู่นะ
อ่า
ก็เป็นรองเท้าจริงๆคู่นี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็น daily training shoe ที่ดีแล้วก็เป็น speed เป็นสำหรับ racing ก็ได้
ครับ
เนี่ยถ้าคนไม่ได้อยากจะ จ่ายงบไปเล่นโปร อันนี้เราเจอ elite ด้วยครับ สาย trail
เฮ้ย
นี่เยอะแยะมากเอาวันนี้ก็น้องมดนี่น้องมด
เออ
มด ใส่หูฟัง กลับมาเรื่องของเราต่อ
เออเดี๋ยวเราจะเอาเพจสี่กันอยู่ใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ตั้งใจ pace 4.5แต่ไปวิ่ง pace 4:16ทีเนี้ยจะตั้งใจ
อืม
pace 4แล้ว นะครับว่าจะได้แค่ไหนกับ Speed 3คู่นี้ รวมๆที่ทดสอบมาก็ตอนนี้ถึงตอนนี้ก็ถือว่าพอใจนะ ถ้าได้ราคากับ ได้โปรลดหน่อยนะ ถือว่าเป็นคู่ซ้อมแล้วก็ใส่แข่งได้ อันเนี้ย ยืนยันเลย confirm ดี ไปเลือกสีสวยๆเอาแล้วกัน
เอางี้ถ้าพี่ใส่คู่เนี้ยพี่ว่าระยะไหนกำลังดี
ระยะไหนใช่ไหม
อ่า
พี่ว่าได้ถึง42
ได้ถึงมาราธอนเลย
ใช่
โอเค
พี่ว่าได้ ด้วยคือมันมีความนุ่ม
ครับ
ความนุ่มกำลังดีและมันไม่กระด้างเท้า
อ่า
เพราะพี่มีประสบการณ์จาก Pro 2ละ Endorphin Pro 2ละ
อันนั้นมัน
นุ่มเด้งจริง ดีแหละแต่พอนานๆเนี่ยโห
กระด้าง
แผ่นคาร์บอนนี้แบบ
สถาน
สะท้าน
ไปถึงหัวใจ
แล้วไปวิ่งที่ไหนไม่วิ่งไปวิ่งบางแสน 42
เออ คอนกรีตล้วนๆ
โอ้โห นั่นแหละครับแต่ตอนนี้ก็โอเคให้ความนุ่มสบายเท้าดีเดี๋ยวเราไปต่ออีก1 กิโล เต็มตัว สุดท้ายหมด จะลองที่เพจ4กันนะครับ4จริงๆ ไปแต่ก็เต้นเหมือนเดิม850 เมตร ความหลัง ที่จบที่359นะครับ
สุดยอด
1 กิโลเมตร กับตัว Speed 3เดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง ไป เดี๋ยวแวะมากินน้ำนะครับตรงนี้ อันนี้เราวิ่งเสร็จแล้วนะครับเรามีตากล้องน้องเติ้ลนะครับน้องเติ้ลช่วยถ่าย ได้ไหมครับ มาดูตัวนี้เลยนะครับดูกันชัดๆอีกที Saucony Endorphin Speed 3 ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเทคโนโลยี Speed Low ตัว Speed เนี้ยที่ต่างจากตัว Pro ก็คือตัวแผ่นเนี้ยครับ แผ่น Speed Low ของเขาตัวนี้มันจะเป็นไนลอนมันจะมีความให้ตัว นี่เห็นไหมครับ มันจะให้ตัวเยอะกว่าทั้งแนวนี้ แล้วก็แนวบิดเนี้ยอันนี้ให้ตัวเยอะกว่าเลยไปทำ Pro ตัว Pro ไม่ได้นะตัว Pro นี่แข็งนะครับอันนี้เป็นตัวซ้อมตัวรอง ถ้าราคาตัวนี้ก็คือ 5,900 5,990 แหละ ถ้าตัวท็อปมัน 6,900 ใช่ไหมหรือ 7,000 นี่แหละจำไม่ได้แล้วตัว Pro 3 คู่นี้ ถ้าดูในสเปคหรือรีวิวต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่ สำหรับใส่ฝึกซ้อมและแข่งขันได้ เขาบอกมานะตอนแรกเราก็เลยมาลองวันนี้ ตอนแรกเราก็ลองวิ่ง pace 5ประมาณ5:40 5 กิโลเมตรนะครับ วิ่งสบายเลยคู่นี้นะครับวิ่งสบาย จุดเด่นของ Saucony อย่างที่ทุกคนพอจะรู้กันก็คือตัว upper ที่มัน สบายเท้านะครับมันสบายเท้าโปร่งแล้วก็ นิ่มอ่ะนิ่มสบายตัว upper นะครับ ส่วนส้นก็สำหรับผมก็ล็อกดีนะไม่ได้มีอาการหลุดอะไร อันนี้ไซส์ 44 นะครับก็ล็อกได้ดีเชือกหนาแน่น แน่นหนาเลยแหละรัดแล้วนี่เชือกมันยืดได้เต้นนะครับ เชือกมันจะมีความยืดได้เวลาเรารัดเนี่ยมันจะแน่นเวลาเราผูกปุ๊บไม่มีหลุดนะครับอันนี้ก็ upper รวมๆของเขาดีอยู่แล้วตัว Speed 3 จุดเด่นของตรงนี้ก็คือเรื่องโฟม นะครับโฟมแล้วก็ตัว plate ของเขาเนี่ย ซึ่ง ถ้าคนที่ไม่ชอบรองเท้าคาร์บอนที่กระด้าง และก็งบไม่ถึงตัว Pro เล่นตัวนี้ได้นะครับ เล่นตัวนี้ได้ใส่ซ้อมได้ใส่แข่งได้เมื่อกี้ลองกด เราวิ่ง pace เท่าไหร่นะ pace 4.5ใช่ไหม pace 4.5แล้วก็ pace 4นะครับ pace 4.5ลองไป ตอนแรกผมลอง pace 5ก่อน pace 5 2กิโล แล้วก็มา pace 4.5อีก1กิโลแล้วก็ pace 4อีก1กิโลตัวนี้กดได้ไม่ยุบ ในลักษณะการวิ่งที่ผมวิ่งอะนะผมก็จะพยายามลง forefoot ลงแล้วก็ ถีบออกไปให้เร็วไม่แช่เท้าไม่ได้ลงเต็มเท้านะครับผมจะลงประมาณนี้ แล้วก็ถีบออกไปให้เร็วตัวนี้ไม่ได้ยุบไม่ได้รู้สึกว่ากินแรงนะครับ ตัวโฟมก็รู้สึก ส่งได้ดีกำลังดีนะครับไม่กระด้างเท้าเลย ผมชอบตรงนี้เวลาใส่ รองเท้าที่วิ่งยาวๆเนี่ยวิ่งยาวๆแล้วก็มีโฟมอะไรที่ช่วยเนี่ยถ้าไม่กระด้างเท้านี่คือใส่สบายจะดีนะครับมาดู insole ก็ คล้ายๆของตัว Pro นะครับก็มีความนิ่มดี แต่ใส่แล้วผมไม่รู้สึกกระด้างเท่าตัว Pro เลยแปลก ตัว Pro 2นะครับ ตัวนี้ 5,990 ก็ ถือว่าเป็นราคาที่ ไม่แพงนะครับกับถ้าน้ำหนักตัวนี้200ประมาณ220 กรัมเนาะเป็นรองเท้าซ้อม และแข่งได้ในคู่เดียวอันนี้ ผมสามารถ confirm ได้ระดับหนึ่งนะครับแข่งได้ ก็อาจจะไม่ใช่ elite ตัว top นะที่จะไปแข่งคนวิ่ง pace 5หรือ pace 5จะอยากวิ่งแข่งเนี่ยใส่ได้เลยคู่นี้ ดี แนะนำนะครับก็ลองหาสีหาโปรโมชั่นดูว่า ตัวไหนที่ถูกใจนะครับร้านไหนถูกใจได้ราคาที่ลดก็สามารถเล่นได้นะครับกับ Saucony Endorphin Speed 3 แล้วพบกันใหม่กับวิ่งเล่นใน EP ถัดไปนะครับเรามาลองรองเท้ากันแต่วันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย